ถึงจะนอนอยู่บนเตียง 8-9 ชั่วโมง แต่ประสิทธิภาพการนอน sleep efficiency จริง ๆ มันต่ำมาก ตื่นมาก็เลยยังเพลียไม่สดชื่นครับ
คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะ นอนก็เยอะนะ ตื่นก็สาย แต่ทำไมยังรู้สึกเพลีย ยังง่วงอยู่เลย เหมือนร่างกายมันไม่ได้พักผ่อนเต็มที่อะค่ะ ทั้งที่ดูชั่วโมงนอนแล้ว มันก็น่าจะพอแล้วแท้ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ จากข้อมูลที่เราไปค้นคว้ามา ว่าเบื้องหลังความรู้สึกอ่อนเพลียแบบนี้เนี่ย มันมีอะไรซับซ้อนกว่าแค่จำนวนชั่วโมงนอนหรือเปล่า
ครับ จริง ๆ ครับ เรื่องนี้มัน ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย มันเกี่ยวข้องกับระบบในร่างกายเราเยอะมากครับ ทั้งจังหวะการนอนเอง นาฬิกาชีวิต หรือแม้แต่สารเคมีในสมองเราเลย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องคุณภาพการนอนค่ะ คือถึงจะนอนนานแต่คุณภาพอาจจะไม่ดีพอ การนอนของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่การหลับยาวๆไปเฉยๆ แต่มันมีโครงสร้าง มีระยะสำคัญสำคัญของมันอยู่ มีทั้งช่วงหลับลึกที่ร่างกายจะได้ซ่อมแซมตัวเองจริงๆจังๆ แล้วก็ช่วงหลับฝันที่ดีต่อสมองความจำอะไรพวกนี้ แต่ถ้านอนดึกไปหรือแบบว่ามีอะไรมารบกวนบ่อยๆ ค่ะ เช่น แสง เสียง หรือแม้แต่ความเครียดของเราเอง มันก็จะเหมือนไปขัดจังหวะการนอนทำให้เราเข้าสู่ช่วงหลับลึกหลับฝันพวกนี้ได้ไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์
ใช่เลยครับ เหมือนเราสร้างบ้าน แต่โครงสร้างมันไม่แข็งแรง ไม่เสร็จดี ตื่นมาก็เลยยังรู้สึกเหมือนไม่ได้ชาร์จแบตเต็มที่ แล้วอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเรื่องนาฬิกาชีวภาพ ในร่างกายเราเนี่ยมันอาจจะรวนไป
นาฬิกาชีวภาพรวน
ครับ คือร่างกายเรามีนาฬิกาภายใน คอยบอกว่า เมื่อไหร่ควรตื่น ควรนอน ควรจะหิว ถ้านาฬิกาเรือนนี้มันเดินไม่ตรงเวลาเนี่ย มันก็ส่งผลกระทบไปหมดเลยครับ โดยเฉพาะฮอร์โมนสำคัญอย่างเมลาโทนิน
อ๋อ ที่ช่วยให้เราง่วงใช่ไหมคะ
ครับผม ตัวนั้นแหละครับ ปกติมันควรจะหลั่งตอนกลางคืน เพื่อให้เรารู้สึกง่วงอยากนอน แต่ว่าการที่เราเจอแสงสีฟ้าเยอะๆ โดยเฉพาะจากหน้าจอต่างๆ ก่อนนอนเนี่ย มันไปกดการหลั่งเมลาโทนินครับทำให้เรานอนหลับยากขึ้น หรือนอนหลับไม่เป็นเวลา
อ๋อ หมายความว่าถึงเวลานอนแต่ร่างกายอาจจะยังไม่พร้อม เพราะเมลาโทนินยังออกมาไม่พออะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วพอตอนเช้ามันก็มีผลต่อฮอร์โมนอีกตัวคือคอร์ติซอล ซึ่งปกติควรจะสูงขึ้นตอนเช้า เพื่อให้เราตื่นตัวรู้สึกสดชื่น แต่พอนาฬิกาชีวิตมันรวน คอร์ติซอลมันก็อาจจะหลั่งไม่สัมพันธ์กับเวลาตื่นจริงของเรา ผลก็คือทำให้เกิดอาการมึนๆ งงๆ ตอนตื่นนอน ที่เรียกว่า sleep inertia ครับ เหมือนสมองยังไม่ยอมตื่นดี
เข้าใจเลยค่ะ แล้วที่บางคน วันหยุดนอนตื่นสายมากแต่วันทำงานต้องตื่นเช้าอันนี้เกี่ยวด้วยไหมคะ
เกี่ยวเลยครับ อันนั้นเรียกว่า social jet lag ครับ คือการที่ตารางนอนวันทำงานกับวันหยุด มันต่างกันมากเกินไป มันก็ยิ่งทำให้นาฬิกาชีวิตเราปั่นป่วน เหมือนเราเดินทางข้ามโซนเวลาตลอด ทั้งนั้นที่ตัวอยู่บ้านนี่แหละครับ
โอ้โหเพิ่งรู้เลยค่ะว่าอาการเพลียวันจันทร์อาจจะมีสาเหตุมาจาก social jet lag นี่ด้วยแล้วนอกจากเรื่องนาฬิกาชีวิตยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ยังมีเรื่องของระบบสารสื่อประสาทในสมองที่อาจจะแปรปรวนไปด้วย อย่างเช่น สารเคมีที่ชื่อโอเร็กซิน ซึ่งช่วยให้เรารู้สึกตื่นตัว ถ้ามันทำงานได้ไม่ดีพอ อาจจะเพราะนอนไม่พอหรือนอนผิดเวลา ก็ทำให้เรารู้สึกไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่าได้
อือหือ
หรืออีกตัวคืออะดีโนซีน อันนี้เป็นสารที่สะสมในสมองตอนเราตื่น แล้วทำให้เรารู้สึกง่วง ปกติแล้วการนอนหลับเนี่ยจะช่วยกำจัดสารนี้ออกไป แต่ถ้านอนไม่มีคุณภาพหรือนอนไม่พอ สารนี้มันอาจจะยังตกค้างอยู่
เหมือนเกจวัดความเหนื่อยมันค้างไม่ยอมลงประมาณนั้นไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ตื่นมาก็เลยยังรู้สึกเพลียๆอยู่ นอกจากนี้เรื่องความเครียดสะสมเรื้อรัง ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญครับ ความเครียดมันไปกระตุ้นแกน HPA ในสมองทำให้คอร์ติซอลสูงผิดเวลา ร่างกายเลยตกอยู่ในภาวะเหมือนตื่นตัวตลอดเวลา หรือที่เรียกว่า hyperarousal state แม้กระทั่งตอนที่เราหลับอยู่
โหฟังดูหมูร่างกายไม่ได้พักจริงๆเลยนะคะทั้งที่หลับอยู่
ครับ และก็ยังอาจจะมีเรื่องของระบบประสาทซิมพาเทติกที่ทำงานหนักเกินไปทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า paradoxical arousal คือภายนอกดูเหมือนหลับ แต่ระบบภายในร่างกายมันยังตื่นตัวอยู่ ไม่ได้พักผ่อนจริง ๆ
มีอีกไหมคะปัจจัยอื่นที่คนอาจจะนึกไม่ถึง
อีกเรื่องที่พบบ่อย แต่คนอาจไม่รู้ตัวคือปัญหาเกี่ยวกับการหายใจขณะหลับครับ
เช่นภาวะหยุดหายใจขณะหลับเหรอคะ
ครับ ทั้งภาวะหยุดหายใจขณะหลับชนิดอุดกั้น obstructive sleep apnea OSA หรือแม้แต่ภาวะที่เบากว่าอย่างภาวะทางเดินหายใจตีบแคบ Upper Airway Resistance Syndrome UARS คือถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนนอนหลับสนิท ไม่ได้กรนดังอะไร แต่จริง ๆ แล้วทางเดินหายใจอาจจะมีการตีบแคบลงทำให้การหายใจมันติดขัด ออกซิเจนในเลือดอาจจะต่ำลงเป็นพักๆ สมองก็เลยต้องปลุกตัวเองขึ้นมาสั้นๆ เป็นระยะระยะเพื่อให้หายใจได้สะดวกขึ้น ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ
ผลก็คือถึงจะนอนอยู่บนเตียง 8-9 ชั่วโมง แต่ประสิทธิภาพการนอน sleep efficiency จริง ๆ มันต่ำมาก ตื่นมาก็เลยยังเพลียไม่สดชื่นครับ
โหเป็นไปได้หลายสาเหตุมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเราสงสัยว่าเอ๊ะตัวเองอาจจะมีปัญหาเหล่านี้ควรจะทำยังไงดีคะ
เบื้องต้นลองปรับพฤติกรรมการนอนดูก่อนครับ เช่นพยายามเข้านอนตื่นนอนให้เป็นเวลามากขึ้น ลดการใช้หน้าจอก่อนนอน จัดห้องนอนให้เหมาะสม แต่ถ้าลองปรับแล้ว สักพักแล้วยังไม่ดีขึ้น อันนี้แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับโดยตรงเลยครับ
ต้องไปหาหมอเลย
ครับ เพราะอาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติม อย่างการตรวจการนอนหลับ polysomnography หรือ sleep test เพื่อช่วยวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริงให้เจอครับ จะได้แก้ไขได้ตรงจุด
แล้วแนวทางการแก้ไขพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
แนวทางก็มีหลายๆครับ ขึ้นอยู่กับสาเหตุเลย ตั้งแต่การปรับพฤติกรรมแบบเข้มข้น การใช้การบำบัดด้วยแสงสว่าง Bright Light Therapy ในตอนเช้าเพื่อช่วยจูนนาฬิกาชีวิต หรือการปรับความคิดและพฤติกรรมเกี่ยวกับการนอน CBTI หรือถ้าเป็นกรณีของภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ก็อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอย่าง CPAP ครับ
ค่ะ ก็คือต้องหาสาเหตุก่อน แล้วค่อยแก้ไปทีละจุด
ใช่ครับผม
สรุปแล้วนะคะ อาการที่ว่านอนเยอะตื่นสายแต่ยังเพลียเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความขี้เกียจหรือคิดไปเองนะคะ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าระบบการนอนของเรามีปัญหาจริง ๆ อาจจะเกี่ยวกับคุณภาพการนอน จังหวะเวลาของร่างกาย สารเคมีในสมอง ความเครียด หรือแม้แต่การหายใจตอนกลางคืน มันเป็นเรื่องของคุณภาพและจังหวะเวลาที่เหมาะสม มากกว่าแค่ปริมาณชั่วโมงที่เรานอนเฉยๆ
ถูกต้องเลยครับสุดท้ายนี้ก็อยากชวนให้ลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่า วิถีชีวิตในปัจจุบันของเรา ทั้งเรื่องหน้าจอ ตารางเวลาที่อาจจะไม่แน่นอน ความเครียดต่างๆ มันกำลังส่งผลกระทบ หรือท้าทายระบบการนอนตามธรรมชาติของร่างกายเรายังไงบ้าง และลองคิดดูครับว่า พอจะมีอะไรเล็กๆ น้อยๆที่เราพอจะปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันได้บ้างไหม เพื่อให้การนอนของเรากลับมามีคุณภาพที่ดีขึ้น สอดคล้องกับจังหวะธรรมชาติของร่างกายเรามากขึ้นนะครับ